จน็ออเาจริง,งเาราปั้นมานะน่าจะเกือบเกือบปีครึ่งปีครึ่งปีครึ่งนะคะกะ็เป็นซีรีส์วายค่ะที่เราอยากจะนำเสนอที่เป็นรสชาติใหม่ๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นอายเกี่ยวกับเรื่องของอมวยไทยด้วยซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากจะพาซีรีส์เรื่องนี้ไปเผยแพร่นะคะให้กับแฟนๆซีรีส์วายทั่วโลกเรื่องราวของเรื่องนี้มันเป็น,นยังไง ได้โอเคจริงๆเรื่องนอกเอาเนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักมวยพระเอกทันคนหนึ่งครับที่ธรรมชีเป็นนักมวยแล้วก็สู้ชีวิตแล้วมีปมบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเองด้วยมาได้เจอกับตัวนายเอกชิวคีนบคีนจะเป็นเด็กจบใหม่ที่ไฟแรงแล้วก็จะกาจากูเข้ามาทํางานเกี่ยวกับการมวยทําให้สองคนนี้ได้เจอกันแล้วก็พอเจอกันแล้วว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ งการมวยอีกว like ่ามีรายละเอียดอะไรบ้างรวมถึงชีวิตคู่ของเขามันต้องผ่านพบเจอกับอะไรบ้างแล้วในพาคของัาแสดงาล่ะคะการแคสติ้งอะไรเนี้ยนานค่กว่าจะลงตัวเป็นนักแสดงกลงดีเพียรก็ก็ใช้เราใช้เวลาแคสจริงๆก็ไม่ได้ คือเราแคสกันเยอะแต่ว่าช่วงเวลาก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าเรามาลงเอยที่น้อง ner, ก, nice, ner, นะก,กันเนอร์กับไนส์กันเนอร์นัสกันแล้วก็ไนส์โพลิพัทซึ่งในโลกของซีรีส์ก็เป็นหน้าใหม่ทั้งคู่แต่เราเชื่อในวิชวลแล้วก็เชื่อในความสามารถของน้อง,องทั้งสองคนก็ก็ตัวเลขที่ที่เราวัดได้อะครับก็อย่างที่ตอนที่เราปล่อยพายหลอออกไปเนาะมันก็มีคนดูแบบเออหนึ่งล้านสองล้านวิวในใน,ววในเวลาสัาน้นก็น่าจะเห็นเคมีเค่ใจาของเด็กๆทุกคนกันแล้วก็ฝากน้องไนส์กับน้องกันเนอร์ด้วยละกันนะครับ กับสีสินนเียมากกับทีเซอร์ที่ออกไปแต่คุ่อนข้างว้าวโอเคก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อนะไรเงี้ยก็ขอบคุณแบบแฟนๆแล้วก็ผู้ชมที่รอทั้งทั่วโลกเลยอะไรเงี้ยครับก็ฝากดูไปอีกเนืงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ตั้งใจทำมากเพราะว่ามันมันมันเป็นอะไรที่เอารับมวยมารวมกับแบบ BL เนาะก็เป็นอะไรที่ น่าสนุกดีพอมารวมกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้คนกําลังให้ความสนใจทั่วโลกอะไรเงี้ยครับเออก็เลยก็รู้สึกว่าอยากให้ให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากจดูอย่างไรคนพอเห็นที่ทำทำหลายคนจะคาดหวังเอ็นซีว่าบนสนามมวยมันจะเป็นยังไงในเวทีเอ็นซีบนสนามมวยกถ้าดูจากตัวอย่างในไพลอดก็ค่อนข้างจะเห็นว่ามันมันจะมีความเป็นอีโรติกหน่อยหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็คิดว่ามันมันด้วยความที่ ด้วยด้วยมูได้โทนของเรื่องแหละครับมันเลยทาให้ให้ให้เรื่องนี้จะค่อนข,ข้างแบบเป็นมีมีมเรื่องราวความสัมพันธ์โรแมนติกแล้วก็เรื่องราวอูเลติกเพิ่มมากขึ้นจากที่เคยทํามาประมาณนึงเะคะ<ส>รแสดงว่าในพลลัพธ์เงแค่แค่นิดเดียว<ค>่ใช่ประมาณนึงได้แค่แค่เดี๋ยวทอเต็มเรื่องจะเห็นอีกเยอะอะไรเงี้ยครับใช่ มันก็จะมีมาร์คแต่ว่าจะให้ทุกคนรอดูเนื้อเรื่องด้วยนะคะแสดงว่าในหัวเรามีภาพแล้วมีมีครับเพราะว่าตอนนี้บทก็ค่อนข้างที่จะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะใช่ใช่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วรอรอถ่ายเลยอย่างเงี้ยแต่พี่เจมส์พยายจมเป็นการจับมือนี้ความคาดหวังเป็นยังไงกับ้นปีกับปรเกต์แรกก็จริงต้องบอกว่าเราทำงานกับดีหับมาหลายเรื่องแล้วอะค่ะก็เรียกว่าเราวางใจแล้วก็สบายใจแล้วก็เชื่อมั่นมากๆเพราะว่าโปรเจกต์นี้เราตั้งใจตั้งใจปั้นจริงๆ แล้วก็ความน่าสนใจอย่างเ,าเรื่องบทอย่างม่อีที่พี่ตีบอกว่าอุ้ยเราวางในหลากหลายมิติขึ้นแต่ยังไงก็เส้นรักเนี่ยต้องเหมือนแบบหวานฉ่ำค่ะก,ก็ต้องบอกว่าเรายิ่งพอเราปล่อยไพ่ลอตไปเนี่ยจะคิดว่าทั้งทีมงานคนทําเองนักแสะดงเองก็มีกําลังใจเพราะว่าพอเราปล่อยไปแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่หลักล้านในเวลารวดเร็วนะคะตอนนี้ทั่วๆรวมนี่น่าจะประมาณ20ล้าน เเห็นว่าแฟนๆต่างชาติเขาให้การตอบรับดีเพราะฉะนั้นเราก็ยิ้มต้องตั้งใจทำมากๆแค่หนึ่งคนฝากจะได้ดูเมื่อไหร่ใจมากไหนจะได้ดูกับพี่เดียมค่ะก็ขอฝากน็องอานะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นวีทีวีออร์ชิอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วก็ปีนี้นะคะจะได้ดูแน่ๆก็ราวๆเดือนพฤษภาคมค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆทั่วโลกด้วยนะคะโอเคยค่ะฝากด้วยค่ะ Yes, ma'am.